ตื่นเช้าขึ้นมา
ลงมาหาเฮา เสียงฮ้องจักแอก็บ่ได้ยิน
ตอนเช้าๆ ก็จั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง
จ้า
ตื่นขึ้นมาก็เฮ็ด กินข้าวกินน้ำ พาลูกสาวกินข้าวไปโรงเรียน นี่ก็รีดผ้าครับ
มันคิดนำ
รีดผ้าให้ลูกสาว
เลี้ยงอันใดก็คือกัน
ก่อนสิไปโรงเรียนครับ กินข้าวแล้วก็ดี พาไปอาบน้ำครับ จักสิอาบบ่อาบครับ กินนมอยู่พุ่นพี่น้อง
ลวดละ
สวยแล้วครับนี่ 7 โมงกว่าแล้ว
ลวดลายค่ะ
สิไปแล้วครับ ก็รอไปอาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็สิได้ไปอาบน้ำครับ รีบๆ กินลูก ลูกรีบกินนะ จะได้ไปโรงเรียน ไปเอาความรู้กับครูเยอะๆ ใช่ไหม
อยากเป็นเพื่อน
ไปเอานั้นด้วย ไปเอา
หนูอยากไปโรงเรียนก็ได้
ไปเอาสีด้วย หนูเก่งมากนะลูก หนูเก่งนะ หนูเรียนเก่ง
อยากไปโรงเรียนอยู่นะ
หนูเรียนเก่งอยู่แล้ว
หนูอยากไปโรงเรียนแล้วก็ได้
ดีมากค่ะ
ดีมาก ดีมาก หนูจะได้ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนก็ไปเช้า ไปโรงเรียนก็ไป
กินหมดหรือเปล่านมอ่ะ กินให้หมดลูก กินให้หมด
ครับ นี่แหละ ตอนเช้าๆ นี่นะครับ ล้วนสีให้ห้านี่แหละครับ เพื่อสิได้ออกไปส่งก็ได้ครับ นั่นอันนี้อยู่นี่แหละ ไปน้ำ กินให้หมดนะ กินให้หมด โอ้ คนเก่งอยู่แล้ว เก่งยังกินให้หมดสิ เดี๋ยวจะได้เจอคุณครูแล้ว บอมละ ใช่ไหม เจอคุณครูบอมแล้ว จะได้เรียนหนังสือ
หมดแล้วอ่ะ
กินให้หมดเลย เร็วๆ เร็วๆ รีบๆ มัน 7 โมงครึ่งแล้วลูก จะได้ไปโรงเรียนแล้ว เอากิน กิน รีบกิน
มีแมวก็คิดว่าแมว
กินแข็งแรง จะได้กินนมเยอะๆ จะได้แข็งแรง อย่าเลยสุขภาพดี จะไปโรงเรียนแล้ว ไป กินให้หมด หมดยัง เอาดูดกิน ดูดกิน เนี่ย บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง อยู่ครอบครัวนี่แหละครับ เอาดูดกิน ดูดกินนะลูก ดูดกินก่อน ไป ให้เป็นธรรมชาติลูก กินไป
หนูให้กิน หนูแบ่งไปนะคะ
นม กินนมเยอะๆ
หาปากกันเด้อ จะเห็นไอ้
ดู
ซับมามื้อใดวะ
ดู
เดี๋ยวขึ้นหาก่อน
ให้ดู ดู
ป้าก็ยังถามอยู่นี่ว่ามันเป็นหยัง
เห็นมื้อใดวะ เดี๋ยวขึ้นหาก่อน เห็นอยู่มื้อนึงสิมายังมื้อแลง
กินให้หมดเร็วๆ เร็วๆ จะไปอาบน้ำแล้วนี่ ป้าจะอาบน้ำ
แสดงว่าถ้าหมอข้ามถนนไปนี่ต้องมีคนนั่นเด้เนี่ย ต้องมีแนวกินเด้เนาะ ผู้ใด บ่แม่นแม่บ่ไปดอก ต้องมีแนวกินน่ะล่ะ
รอมัน
เออ เขารอมันบ่ได้ข้ามถนนไปอีก โอ้ย แม่มันเห็น โอ้ย เป็นคน
ครับ
มีข้ามถนนไปมันก็บ่รู้